สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับเดือนตุลาคมนะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับณปัจจุบันตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาคมนะครับไปหาวันที่ 20 เนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่ให้เราเนี่ยน่าสนใจและก็ให้เราเนี่ยสามารถ build ตัวละครของเราและก็เพิ่ม damage CP ของเราครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ได้มีความสุขและก็ทันกับข่าวกิจกรรมต่างๆที่จะเป็นสิทธิประโยชน์นะครับให้กับหลายๆคน และวันนี้นะครับก็ยังไม่พอครับอัปเดตนะครับกิจกรรมใหม่ที่จัดงานอีเวนท์ที่มีการจัดงานอีเวนต์นะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ด้วยครับผมสำหรับงานกิจกรรมนะครับ Board Game Academy นะครับที่ร่วมกับตัวเกมกระบี่เย้ยยุทธจักร3นะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นจัดของกิจกรรมแลกเปลี่ยนโค้ดต่างๆนะครับใครที่ไปร่วมงานก็จะได้รับโค้ดฟรีด้วยเหมือนกันครับเอาล่ะผมจะอัปเดตให้เพื่อนๆฟังครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับเรามาพูดถึงกิจกรรมนะครับสำหรับงานอีเวนท์ที่จัดขึ้นระหว่างกระบี่เย้ยยุทธจักร3ครับกับในส่วนของ Board Game Academy ครับ 5-7 ชั้นครับศูนย์ LG อยู่ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองครับอยู่ที่บูธ R07 เท่านั้นนะครับใครซื้อโปรโมชั่น2กล่องก็จะลด 20% ครับหรือเมื่อเรานะครับซื้อครบ 5,000 บาทครับก็จะได้ส่วนลดนะครับ 25% นะครับโอ้โฮและยังมีสิทธิ์ซื้อนะครับของบอร์ดเกมราคาพิเศษด้วยลดตั้งแต่นะครับ 50% ถึง 70% โอ้ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมและยังไม่พอนะครับถ้าเราเข้าไปร่วมงานเนี่ยเราเนี่ยก็จะได้รับโค้ดเกมฟรีอีกนะครับผมซึ่งโค้ดเกมฟรีเนี่ยที่จะแจกให้เราก็คือถ้าเราช็อปนะครับ500 บาทเนี่ยเราจะได้รับโค้ด item นะครับซึ่ง item เนี่ยมีมูลค่า 1,500 บาทนะครับโอ้โฮถือว่าคุ้มมากนะครับแล้วเราเนี่ยก็นำใบเสร็จนะครับซึ่งใบเสร็จเนี่ยก็จะมีโค้ดให้กับเรานะครับเมื่อเราทำการเอาโค้ดเนี่ยมาทำการใส่ในเกมนะครับสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือ item โค้ดเมื่อช็อปนะครับบอร์ดเกมครบ500 บาทครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือทองนะครับ 1,500 ทองนั่นเอง2นะครับก็คือเศษที่ขาดไปครับอยู่ที่ประมาณ50เศษโอ้โฮเยอะมากนะครับผมแล้วก็ยาหนาหยวนดี ยาหนาหยวนดีนะครับอยู่ที่50นั่นเองครับแล้วก็หินแห่งพรอยู่ที่10นะครับแล้วก็ยา8ล้ำเลิศอยู่ที่10เหมือนกันครับผมอันนี้ก็คือรางวัลโค้ดและต่อมาครับก็ยังไม่พอครับยังมี item โค้ดเมื่อช็อปบอร์ดเกมนะครับ5,000 บาทขึ้นไปครับเราก็จะได้รับในส่วนของทองเนี่ยอยู่ที่2,000นะครับแล้วก็คริสตัลฟ้าครับเพื่อเอามาตีบวก100หีบเลือกกุญแจหายากครับ10นั่นเองแล้วก็หินแห่งพร20ครับแล้วก็หิน ชิ้นส่วนคู่หูระดับ SSR ครับ20 ชิ้นนั่นเองครับโอ้โฮและภายในงานครับยังมีโค้ดพิเศษด้วยที่จะมอบให้กับทุกคนครับก็คือโค้ดกิจกรรมนั่นเอง1โค้ดเนี่ยก็จะได้ทอง 1,000 ครับหินหลอมวิญญาณ30ยาล้างไขกระดูก20หินพร3แล้วก็ตั๋วสุ่มคู่หู5นั่นเองครับแล้วก็จะมีโค้ด กิจกรรมที่ 2 ด้วยครับก็จะมีทองอีก 500 นะครับยาซื้อทู 20 แล้วก็ยาเจิงเหยียน 20 ครับเศษที่ขาดไป 10 แล้วก็กุญแจเทียนจีนะครับอยู่ที่ 2 โอ้โฮแจกเยอะมากครับผมก็จะมี 2 โค้ดนะครับใน 2 กิจกรรมที่เราสามารถนำโค้ดเนี่ยมาใส่ได้นะครับอันนี้จะเป็นโค้ดฟรีแล้วก็โค้ดซื้อของด้วยใครที่ไปนะครับก็อย่าลืมครับ 9-19 ตุลาคมนี้ครับที่ฮอลล์ 5-7 ชั้น LG ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์บูธ R07 อย่าพลาดล่ะเรามาดูในส่วนของตัวเกมครับณปัจจุบันเนี่ยมีแพ็กอะไรที่น่าสนใจในตรงนี้ครับผมซึ่งแพ็กที่น่าสนใจก็จะเป็นแพ็กสุดคุ้มครับแพ็กช็อปที่ไหนก็ได้รับของแถมสุดคุ้มครับแพ็กนี้เนี่ยจะเริ่มขายตั้งแต่วันที่ 8 ตุลาครับถึงวันที่ 14 ตุลาซึ่งเราสามารถเติมแพ็กไหนก็ได้นะครับในหน้า EX Top Up ครับหน้าเติมเกมของตัวเกมครับผมซื้อแพ็กไหนก็ได้นะครับในนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้เนี่ยก็คือหินแห่งพรครับอยู่ที่ 10 ครับแล้วก็หินหีบเลือกกุญแจหายากครับอยู่ที่ 5 และแต้มบริจาคกิลด์ครับ 20,000 นั่นเองครับตรงนี้ก็จะเป็นของฟรีที่ให้เรานะครับผมที่เราเติมแพ็กไหนก็ได้เราก็จะได้รับไอเทมฟรีนั่นเองในหน้า EX Top Up นั่นเองครับต่อมาครับเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจครับก็คือกิจกรรมแข่งขันทำเวลาครับเหิงเตาวิถีแห่งเดรัจฉานนั่นเองครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คือให้เรานะครับรวมพลังนะครับ8จอมยุทธสู้กับบอสนะครับมังกร2หัวนั่นเองทีมใดนะครับที่ติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับรางวัลไปเลยนั่นเองครับวิธีเข้าร่วมเนี่ยก็คือให้เรานะครับจัดทีมหรือผู้เล่นนะครับประมาณ8คนนี่แหละนะครับผมนี่เวลาเราเข้ามานะครับมันก็จะมีการแข่งแบบทั่วไปแข่งแบบความเร็วนะครับแข่งแบบปรมาจารย์ตรงนี้ครับซึ่งของรางวัลก็ค่อนข้างเยอะมากนะครับผมในตรงนี้นะให้เราจัดทีมเข้าไปร่วมต่อสู้นะครับเขาก็จะแบ่งลำดับนะครับผมนี่ในแต่ละเซิร์ฟเวอร์นะครับตรงนี้เลยนะอันดับต่างๆนะครับสมาชิกทีมเขาก็จะบอกหมดเลยนะครับให้เราเข้าไปตีมังกร2หัวนั่นเองครับจะได้รับรางวัลทั้งทีมเลยนะครับตามอันดับเลยนะตรงนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยจะหมดเวลาวันที่ 12 ตุลาคมนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้าไปต่อสู้ได้แล้วก็จะมีรางวัลพิเศษด้วยนะครับอันดับ1เซิร์ฟเวอร์ที่ทำเวลาเร็วที่สุดนะครับจะได้รับรางวัลก็จะมี 1 ทองนะครับผมนี่อันดับ 1 ก็จะได้ทอง 5,000 นะครับผมแล้วก็ 2 ก็คือหินดำอุปกรณ์ม้านะครับ50กุญแจเทียนจีนะครับ30 หินแห่งพรนะครับ30แล้วก็หยกโบราณเหิงเต่านะครับ20 เลยโอ้โฮลำดับรางวัลเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเขาจะแจกนะครับผมแล้วก็ของรางวัลยกเซิร์ฟเลยที่จะให้ทุกคนนะครับทองทั้ง 1,000 ทองเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับที่ให้มาตรงนี้เพื่อนๆก็เอาล่ะต่อมานะครับกิจกรรมนะครับก็คือในส่วนของ Highlight Meeting นะครับสุด cool อา ก็คือเตรียมพบกับ2สำนักใหม่นะครับจะมีสำนักใหม่ออกมาด้วยนะครับตรงนี้นะก็เร็วๆนี้นะครับสำนักใหม่เร็วๆนี้ก็ยังไม่เปิดเผยนะครับในส่วนของเรื่องของวันที่ที่จะปล่อยออกมานะครับแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับที่จะมีการอัปเดตใหม่นะครับสำนักดาบราชันนั่นเองครับที่จะมาใหม่ล่าสุดครับก็จะเป็นนักดาบคู่สั้นยาวนะครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของ skill ด้วยนะครับก็จะมีบอกเราด้วยว่า skill เนี่ยจะเน้นๆไปทางไหนนะครับก็จะเป็นในส่วนของธาตุดินไปครับก็คือสำนักเม้งกะนั่นเองครับสำนักเม้งกะนะครับสุริยันจันทรานั่นเองครับใครที่ สนใจนะครับที่อยากจะเล่นสำนักนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับผมในส่วนของเรื่องของ skill ต่างๆก็จะมีการอัปเดตใหม่ค่อนข้างเยอะนะครับจะมีการอัปเดตในการปลดเลเวลด้วยนะครับก็จะเป็นแผนที่ใหม่ด้วยนะครับปลดเลเวลอยู่ที่ 99 นะครับแล้วก็เนื้อเรื่องของบท 20 นะครับความยากระดับใหม่แผนที่ระดับใหม่แล้วก็การพัฒนาระดับที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการอัปเดตตราประทับใต้หล้านะครับผมที่จะมีเป็นในการ build CP แบบใหม่มาให้กับเราด้วยครับตรงนี้นะก็จะมีการอัปเดตใหม่ๆนะครับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับในการสรุปอัปเดตนะครับในช่วงเดือนตุลาคมที่จะมีให้กับเรานะครับเล่นในส่วนของกิจกรรมต่างๆเอาล่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับกระบี่เย้ยยุทธจักร3นั่นเองครับ